สวัสดีครับ ฮาแลนด์ขึ้นแท่นว่าที่นักเตะที่เก่งที่สุดในโลก หลังหมดยุคของเมสซี่กับโรนัลโด ฮาแลนด์ผู้จะมาทำลายสถิติของพรีเมียร์ลีกของแท้ ตอนนี้ฮาแลนด์ทำลายสถิติไปแล้ว สองถึงสาม สถิติ แล้วต่อไปอาจจะทำลายได้หมดทุกสถิติ ถ้าฮาแลนด์อยู่ในระเบียบวินัย และความทะเยอทะยานกระหายชัยชนะของฮาแลนด์จะพาเขาไปถึงรางวัลส่วนตัวที่นักฟุตบอลทุกคนต่างใฝ่ฝันนั่นก็คือบัลลงดอร์ แล้วยังมีข่าวรายงานว่านักข่าวได้สัมภาษณ์เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของเรือใบสีฟ้า นักข่าวได้ถามว่าระหว่างฮาแลนด์กับเมสซี่ใครเก่งกว่ากัน เป๊ปได้ตอบกลับนักข่าวไปว่าฮาแลนด์ยังเทียบชั้นเมสซี่ไม่ได้ เพราะเมสซี่เก่งด้วยตัวเอง ถึงไม่มีใครจ่ายบอลหรือป้อนบอลให้ เมสซี่ก็จะใช้ความสามารถส่วนตัวยิงประตูได้ แต่เขาก็ยังชมฮาแลนด์ว่าเก่งเกินอายุ เขาทึ่งในความสามารถของฮาแลนด์ แล้วมาย้อนดูสถิติ ตอนเมสซี่กับโรนัลโดอายุเท่าฮาแลนด์ พวกเขาสองคนยิงประตูได้กี่ประตู ตอนเมสซี่อายุ ยี่สิบสอง ปี เมสซี่ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู ตอนคริสเตียโน่ ยี่สิบสอง ปี ยิงประตูได้ ห้าสิบ ประตู แต่ตอนนี้ฮาแลนด์ยิงประตูไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประตู เป็นสถิติที่บ้าคลั่งมากๆ ถ้าฮาแลนด์ฟอร์มยังอยู่แบบนี้ แล้วยืนระยะได้หลายปี ผมว่าอาจจะเทียบชั้นเมสซี่กับโรนัลโดได้ แต่ตอนนี้เราต้องรอดูกันยาวๆก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบ กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ